มงคลชีวิตและการเวียนว่ายตายเกิด ขอเจริญพรญาติพี่น้องทุกคน วันนี้เป็นวันมงคลชีวิตสำหรับบรรดาบุตรธิดา ลูกหลานของคุณแม่ คุณย่า คุณยายผันแซ่ตั้ง ทุกท่านที่มาพร้อมใจกัน สโมสรสันนิบาต ณ สถานที่นี้เพื่อสร้างกุศลเทวตาพลี อุทิศส่วนกุศลคุณงามความดี ให้แก่เทวดาประจำวันเกิด วันนี้ทุกคนมาร่วมทำบุญตักบาตร ไม่ใช่มาสนุกสนานเท่านั้น วันนี้เป็นโอกาสอันเป็นมงคล ขอเชิญชวนให้ทุกคน หวนคิดถึงชีวิตในอดีตกาลที่ผ่านมาว่า บิดามารดาของท่านทั้งหลาย ได้มุ่งมา่ปรารถนาเพียรพยายาม สร้างชีวิตด้วยความยากลำบากลำเค็ญใจ อดทนต่อความทุกข์ทั้งปวง รวบรวมพลังจิตพลังใจเพื่อสร้างสรรค์ความรู้ ความคิด และความสุข ให้กับบุตรหลานมาจนเป็นอยู่ทุกวันนี้ ท่านผู้นั้นได้แก่คุณโยมผันแซ่ตั้ง ชีวิตในอดีตที่ผ่านมา จะยากดีมีจนประการใด ท่านทั้งหลายทราบดีอยู่แก่ใจแล้ว แต่บิดามารดาทั้งสองในบัดนี้ จะอยู่ก็เฉพาะคุณย่า หรือคุณยายผันแซ่ตั้งเท่านั้น คุณโยมมัน หรือจะเป็นคุณโยมปู่ โยมตาของหลายๆคน ได้สิ้นบุญไปแล้ว ท่านทั้งสองมีความสำคัญแก่ลูกหลานไม่ใช่น้อย แต่เราในฐานะลูกหลานไม่ค่อยเข้าใจ ยิ่งเป็นหลานๆเหลนๆด้วยแล้ว ยิ่งไม่ค่อยเข้าใจใหญ่ เพราะพ่อแม่ไม่ได้เล่าให้ลูกหลานฟัง ว่าคุณปู่คุณย่านั้น สร้างฐานะมาด้วยความยากลำบากลำเค็ญใจเพียงใด หลานๆไม่ได้เห็น พอเกิดมาลืมตาอ้าปาก พ่อแม่ก็มีเงินมีทองอยู่แล้ว จึงขอเตือนใจไว้ว่า อย่าประมาท โอกาสอันดีงามในวันนี้มาร่วมทำบุญ ให้สำนึกถึงคุณงามความดีที่ทุกคนได้รับมาจากพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่สร้างให้ แต่ลูกๆหลานๆชอบสารวนวุ่นวาย สุรุ่ยสุร่ายมิใช่น้อย ไม่มีการประหยัดเหมือนครั้งปู่ย่าตายาย เวลากินก็อดออม ออมไว้ให้ลูกหลาน จะกินเข้าปากเข้าท้องก็ไม่ได้ลงคอเลย ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า เป็นห่วง ห่วงผูกคอ ห่วงผูกมือ ผูกขา ห่วงผูกขานั้นคือทรัพย์สมบัติ ห่วงผูกแขนซ้ายขวาคือสามีภรรยาในครอบครัว ห่วงผูกคอคือลูก มีความหมายกินไม่ลงคอ นั่นคือหากว่าลูกหลานจะกินอาหาร พ่อแม่จะหิวอย่างไรก็ให้ลูกก่อน ไม่เช่นนั้นมันจะติดอยู่ที่คอ เปรียบเหมือนมีห่วงผูกคอฉันนั้น นี่แหละท่านทั้งหลาย ต้องมีลูกเองถึงจะรู้ได้ ยิ่งลูกหลานรุ่นใหม่สมัยปัจจุบัน ไม่ค่อยจะนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่สร้างแบบฉบับแห่งความดีไว้ให้ ชนิดที่ต้องลำบากลำบน ลำเค็ญใจ อดออม อดกลั้น อดทนทุกประการ คนโบราณท่านมีคติดี เวลาไปไหนมาไหนต้องหนึ่ง นิ่งได้ สอง ทนได้ สาม รอได้ สี่ ช้าได้ ห้า ดีได้ คนสมัยนี้ นิ่งไม่ได้ ปากไม่ดี ทนไม่ได้ อยู่ไม่ได้อีก รอก็ไม่ได้ ช้าก็ไม่ได้ จึงเอาดีกันไม่ค่อยจะได้ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ สิ่งเหล่านี้มีความหมายมากแต่ทุกคนไม่เคยคิด อย่าลืมว่าคุณโยมผันแซ่ตั้ง ต่อสู้ชีวิตมาด้วยความยากลำบากที่สุด ตั้งแต่สมัยอยู่จังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย ดำเนินงานกิจการต่างๆมาเรื่อย ยากดีมีจนอย่างไร ลูกหลานควรจะทราบประวัติไว้ แต่ทุกวันนี้หลานๆเหลนๆไม่เคยทราบ ทราบแต่จะขี่รถเบนซ์ออกเดินตามห้างสรรพสินค้า ไม่เหมือนปู่ย่าตายาย ต้องเดินด้วยเท้าลำบากลำบน เก็บผักบุ้ง เก็บยอดกระถินขาย กินข้าวกับเกลือไม่เหลือวิสัย สามารถจะทนได้ แต่ลูกหลานเดี๋ยวนี้ต้องกินเห็ด กินเป็ด กินไก่ จึงจะอยู่ได้ ต้องขี่รถเบนซ์ เมื่อนึกถึงปู่ย่าตายายว่าท่านลำบากลำบนมาอย่างไร ท่านสาธุชนลูกหลานก็สมควรได้ยึดถือเรื่องเก่า ไว้เป็นอุทาหรณ์บทเรียนสอนใจไว้บ้าง จึงฝากข้อคิดนี้ไว้ด้วยว่า อย่าเผลอ อย่าประมาท อย่าเอาแต่ฉาบฉวย อย่าเอาแต่สำรวยตน ให้มีความอดทน คนโบราณอย่างโยมหมั่น โยมผัน ท่านกล่าวสอนไว้ดีนะว่า ปู่ย่าตายายจะสั่งสอนตักเตือนต้องนิ่ง ต้องนึกถึงหลวงพ่อนิ่ง หลวงพ่อทน หลวงพ่อทน หลวงพ่อนิ่ง ตาดู หูฟัง ปากนิ่ง ตีนต้องรีบวิ่ง มือทำแต่ความดีจะได้มีปัญญา แต่เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอา ถูกว่ากล่าวตักเตือนก็โกรธ คนโบราณสอนไว้ว่า พ่อแม่ตักเตือนต้องนิ่ง ต้องดุษณียภาพ ต้องรับฟัง ต้องยอมรับด้วยความจำนนและเหตุผลในตน คนโบราณได้สร้างความดีให้กับลูก สร้างความถูกให้กับหลานดังนี้ ลงทุนสร้างความดีอดทนต่อความลำบากได้ทุกประการ ผิดกับคนในสมัยนี้ สร้างความชั่วไว้ในใจ ชอบลงทุนกินสบาย นอนสบายเหลือเกิน นอนตื่นสาย นายทำกิน หมิ่นเงินน้อยนั่งคอยวาสนาให้มาหาเอง ไม่เหมือนคนโบราณที่เขาต้องวิ่งไปหาวาสนา คือทำ มือสอง เท้าสอง สมองหนึ่งเป็นที่พึ่ง กินข้าวต้มกับหัวไชโป๊ปลาทูตัวเดียว ไข่ลูกเดียวก็กินได้ คนเดี๋ยวนี้กินไม่ได้ คนโบราณที่สร้างความดี ลงทุนความลำบากได้ทุกประการ ตัวอย่างเช่น โยมผันแซ่ตั้ง อดทนเหลือเกิน ทนไว้ให้ลูก ทำถูกไว้กับหลาน มั่งคั่งสมบูรณ์ มีเงินมีทอง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมาจนเท่าทุกวันนี้ ทำไมอาตมาจึงได้รู้ประวัติบ้านนี้ เนื่องจากอาตมาไม่เคยลืมพระคุณที่ได้รอดตายพระโยมมัน ในสมัยที่อยู่บ้านสวนที่เรียกว่า คลองสวนอ้อย ในคลองสวนบางแวก ตั้งแต่คลองเชือกหนัง ตลอดจรดวัดบางแวกมาถึงวัดตะโนด อาตมาเคยไปอยู่มาเป็นเวลาสองปี เมื่อสมัยเป็นเด็กวัยรุ่น อาศัยอยู่กับลุงสอนศิลปะบรรเลง นี่แหละเป็นกฎแห่งกรรม แต่ครั้งอดีตเวียนภพมาบรรจบกัน จึงได้มารู้จักบ้านนี้ พยานบุคคลยืนยันได้ก็นั่งอยู่ที่นี้ด้วย คือเจ๊ใหญ่ บุตรีโยมมัน ซึ่งตอนนั้นมีบุตรสาวสามคน รูปร่างหน้าตาสวยงาม เจ๊ใหญ่เป็นคนหุงข้าวให้เรากิน อาตมาจะไม่ขอลืมพระคุณนี้ ที่บ้านนี้มีอัธยาศัย มีน้ำใจเหลือเกิน ถึงจะยากจน เป็นบ้านกระต๊อบหลังเล็กๆ ก็มีระเบียบวินัย ในห้องครัวฝาหม้อเรียงเป็นแถว มีระเบียบ มีสัจจะความจริงใจ มีทั้งเมตตาอารีเอื้อเฟื้อ มีหม้อข้าวใหญ่เบ้อเร่อ ต้อนรับให้ทุกคนให้กินข้าวได้ ไม่หวง เรื่องราวเป็นมาอย่างไรอาตมาจะได้เล่าประวัติให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์ของอดีตกรรม คนที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถ้าเราเกื้อกูลกันในวันนี้จะเป็นญาติกันในวันหน้า ถ้าเราเกื้อกูลกันครั้งอดีตชาติ ต้องมาเป็นญาติกันในวันนี้ ขอฝากทุกคนในที่นี้ด้วย สมัยที่อาตมาเป็นเด็กวัยรุ่น ไปอาศัยอยู่บ้านบันได คนเรียกว่าบ้านใหญ่สามหลัง เป็นบ้านของหลวงทารา มีคุณนายชื่อห่วง คุณหลวงทาราผู้นี้ท่านเคยตีระนาดเอก ให้รัชกาลที่หก ทรงโขน อาตมาไปอยู่เพื่อเรียนเพลงดนตรี ดีด สี ตี เป่า เรียนต่อเพลงพิณพาทย์ เป็นเวลาสองปี ตอนนั้นคุณหลวงทาราชรามากแล้ว อายุแปดสิบกว่าปี ให้เงินค่าตอบแทนท่านเดือนละแปดสิบบาท อาตมาจำคำสอนของยายได้ว่า หลานไปอยู่บ้านท่านอย่าดูดายนะหลาน ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น อาตมาจึงได้ช่วยเขาทำสวน รดน้ำ เสวียนน้ำ ต้นส้ม ทุเรียน หมาก มะพร้าว ทำมาทำไปไม่ต้องหุงข้าวกินเอง คุณหลวงอนุญาตให้ไปกินข้าวที่บ้านได้ เงินเดือนที่ให้ท่านแปดสิบบาทท่านก็ไม่เอา นี่คืออานิสงส์แห่งการช่วยเหลือกัน เป็นสัมพันธไมตรีของจิตใจคนโบราณ ต่อมาอาตมาได้ไปร่วมบรรเลงพิณพาทย์ที่วัดตโนด ให้ลิเกนายชะอ้อน เล่นขุนช้างขุนแผน พระที่วัดตโนดมีหลวงตาสองรูป ชอบดูดฝิ่นกินกัญชา ตอนนั้นอาตมาก็เป็นคนปากไม่ดี ปากเสีย ไปด่าหลวงตาว่า หลวงตาลักกินยาฝิ่นดูดกัญชา พระอย่างนี้เราไม่นับถือ หลวงตาก็ผูกใจเจ็บ ผูกพยาบาทอาตมา คงจะคิดอยู่ในใจว่า เอาละไอเด็กคนนี้กูจะจำไว้ วันหน้าพบกับกูใหม่ อยู่ต่อมาวันหนึ่งอาตมาไปร่วมบรรเลงพิณพาทย์ที่วัดตโนดอีก และคุณหลวงทาราสั่งไว้ให้เลย ไปเล่นพิณพาทย์ที่คลองเชือกหนัง ที่วัดอะไรอาตมาก็ลืมชื่อแล้ว มีงานศพเจ็ดวันเจ็ดคืน เป็นศพของเศรษฐีในบ้านสวนแถบนั้น คนอื่นๆในวงพิณพาทย์ไปกันก่อนแล้ว เหลือแต่อาตมานอนหลับ เผลอไป หลวงตาในวัดมาเห็นเข้าจึงคิดแก้แค้น ยุให้เด็กวัดเจ็ดแปดคนมารุมเตะต่อยทำร้ายอาตมา อาตมาจึงวิ่งไปแพ้ท่าน้ำ เกิดชกต่อยกันชุลมุน มีพระหลวงตาคอยเชียร์ยุยงให้รุมอาตมาจะเอาให้ตาย อาตมาตัวคนเดียวตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ สู้ไม่ไหว กำลังเสียทีอยู่ พอดีโยมมันพายเรือผ่านมาพบเข้า จึงร้องตะโกนขึ้นว่าเออ พระช่วยยุให้เด็กมันต่อยกันทำไมวะ เฮ้ย พวกนี้ หยุดหยุดไปรุมเขาทำไมกันคนเดียว หยุดนะ โยมหมั่นขึ้นจากเรือไปช่วยกันอาตมาออกจากกลุ่มเด็กวัด และจูงมืออาตมาลงเรือพาย กลับบ้านให้อาบน้ำอาบท่า ล้างเนื้อตัวที่มอมแมม จากการถูกลุมแล้ว เรียกอาตมาว่า อาตีกินข้าวกินปลาให้อิ่มก่อนนะ ก่อนที่อาตมาจะไหว้กราบลาทุกคนจากมา อาตมายังจำพระคุณนี้ไม่ลืมเลือน จำได้ว่าเจ๊ใหญ่เป็นคนหุงข้าวให้กิน บ้านนี้มีลูกสาวสามคน แม้ว่าบ้านจะเป็นกระต๊อบหลังเล็กๆแต่สะอาดสะอ้าน จัดวางของใช้เป็นระเบียบเรียบร้อย อาตมาจากคลองสวนอ้อยมาด้วยจิตสำนึกในบุญคุณตลอดเวลา เมื่อหลวงทาลาและคุณนายห่วงได้สิ้นชีวิตแล้ว อาตมาได้เดินทางไปอาศัยอยู่กับบ้านคุณลุงสอน ศิลปะบรรเลง ต่อมาได้เป็นคุณหลวงประดิษฐ์ไพเราะ หลังวัดสะเกต ที่เรียกกันว่าบ้านบาท อีกหนึ่งปีเศษ ซึ่งได้มารู้จักและเป็นเพื่อนกับด็อกเตอร์อุทิศนาคสวัสดิ์ที่นี่ วันปีได้ผ่านพ้นมานาน อาตมาก็ไม่ได้ไปที่สวนคลองบางแวกอีกเลย จนกระทั่งมาบวชอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ มีอายุเข้าสู่วัยชรานี่แล้ว ถึงคราวที่กงล้อแห่งกรรมจะได้เวียนมาบรรจบกันอีก โยมสุนีพันธสุพร ได้มานิมนต์อาตมาว่าจะทำบุญ วันเกิดคุณแม่ผัน เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นี่แหละ อาตมาก็รับนิมนต์ เพราะเห็นโยมสุนีแล้วรู้สึกว่าคงจะเคยเป็นญาติของเรามาก่อน จึงได้มีโอกาสไปบ้านโยมสุนี ในวันทำบุญวันนั้น มีหลวงพ่อมาหลายรูป เห็นมีหลวงพ่อวิชัย หลวงปู่บุตรตา อาตมาได้เข้าไปนั่งในห้องพระของบ้านโยมสุนี เห็นรูปคุณโยมหมั่นครั้งแรก ก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็น คุ้นหน้าที่ไหนมาก่อน นึกไปนึกมาก็จำได้ ถึงถามโยมสุนีว่ารูปนี้คือรูปของใคร โยมสุนีตอบว่าเป็นเตี่ยของโยมสุนีเอง สอบถามชื่อแล้วตรงกันเป็นคนเดียวกันแน่ นี่แหละมนุษย์เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ไม่ตายจากกันแล้วต้องได้พบ มาใช้หนี้บุญคุณกันต่อไป อาตมาไม่เคยลืมพระคุณ ถ้าไม่ได้โยมหมั่นผู้นี้ อาตมาต้องตายไปนานแล้ว เพราะหลวงตาวัดตโนด ยุให้ลูกศิษย์เอามีดแทงอาตมา ให้ตายแล้วถีบลงน้ำไป ได้โยมหมั่นมาช่วยไว้ จึงขอสดุดีคุณงามความดีของโยมหมั่นไว้ณที่นี้ด้วย คุณโยมหมั่นเป็นคนใจดี มีความอารีอารอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จากคลองบางแวก คลองเชือกหนัง คลองวัดตโนด ตลอดจรดคลองนอก มีคนรู้จักโยมหมั่นตลอด เป็นทั้งหมอดูโงเห้ง หมอกวาดยา ยาจีนยาไทยเป็นหมด ใครจะยากดีมีจนอย่างไร ขอให้หลานๆจดจำไว้ มีน้ำใจเหมือนโยมหมั่น อายุจะได้มั่นขวัญยืนตลอดไป คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า เวียนว่ายตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็มาเกิด เกิดแล้วก็มาเจอกัน ถ้าคนไหนมีความสัมพันธ์กันในทางอยู่ร่วมกัน ตักบาตรร่วมขันกัน หรือได้บำเพ็ญกุศลมาเป็นญาติพี่น้องร่วมกัน ก็ต้องมาเจอกัน ก็คงจะเป็นประการชนี้ อาตมาต้องมาใช้หนี้ เพราะไปกินข้าวของโยมผันแซ่ตั้งถึงสามครั้ง และโยมเจ๊ใหญ่ที่หุงให้กินจำได้แม่นยำ ท่านทั้งหลาย อดีตชาติของคนเราทำงานร่วมกันมาแล้ว ต้องไปพบกัน มีสายสัมพันธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จริงใจตรงกันเป็นญาติกัน ถ้าจิตใจไม่ตรงกัน มีความเห็นไม่ตรงกัน ส่วนมากจะเป็นศัตรูเป็นอริกัน มีอะไรขัดแย้งกันเสมอ คงจะไม่เป็นญาติกันในพระพุทธศาสนาแน่นอน เพื่อนๆรุ่นเดียวกัน ก็คงจะมีแต่โยมผันเท่านั้น คนอื่นหมดแล้ว ล้มหายตายจากกันไป ญาติโยมทั้งหลาย คนเป็นพระเอกนางเอกในละครชีวิต ถึงคราวอับจนต้องมีคนมาช่วย อาตมานี่ถึงคราวตายก็ไม่ตาย นี่คือสาเหตุที่อาตมามาสนิทกับบ้านนี้ จึงขอเล่าความแต่เดิมมา และถือเป็นมงคลแก่ลูกหลาน ได้รับรู้เรื่องของโยมผัน ที่ผจญชีวิตมาอย่างลำบากลำบน จนสามารถสอนลูกหลานให้มีหลักฐานมั่นคง ท่านทั้งหลาย พ่อเปรียบเป็นรั้วบ้านให้ความแน่นหนา ไม่ให้ใครมารังแกลูกได้ แม่เปรียบเป็นอาคารมั่นคงในจิตใจ เช่นโยมผัน ลูกทุกคนเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้าน เป็นอาเซียทุกคน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทรัพย์สมบัติจึงมั่นคงเหมือนโยมหมั่น ตระกูลมั่นการโชค การตัวนี้หมายความว่าการกิจ กิจการ งานใดๆให้มีชอบต้องโฉลกดี วันนี้เรามารวมน้ำใจ ส่งเสริมโยมผัน อาตมาขอชมน้ำใจของญาติพี่น้องทุกคน คือตอนที่โยมผันไปอยู่โรงพยาบาล ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน จิตใจของคุณแม่ คุณย่า คุณยายก็ชื่นใจ แต่ละคนผลัดกันมากินอาหารกับคุณโยมผันทุกวัน ความชื่นใจก็บังเกิด เป็นการต่ออายุมั่นขวัญยืน สืบต่อไปถึงหนึ่งร้อยปี ด้วยกุศลบุญราศี ใครเป็นแม่เป็นพ่อ มีลูกหลานหมั่นไปมาหาสู่ พ่อแม่ก็ชื่นใจ ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว อย่าลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไรต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่กิน อย่ากินเหล้าเมาสุราเฮโลกัน เข้าโฮเทลไม่ได้เรื่อง ต้องไปหาพ่อแม่ของเราก่อน ถึงไม่มีอะไรไปฝาก แต่เห็นหน้าลูกหลานก็ชื่นใจแล้ว อาตมาภาพขออนุโมทนากับลูกหลานของคุณโยมผัน ที่มีสายสัมพันธ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และพี่น้องทุกคนรักใคร่กันดีเหลือเกิน ไม่มีการทะเลาะกัน รักใคร่กลมเกลียวกันดี ปรึกษาปรองดองกัน พี่สอนน้องน้องก็เชื่อฟังพี่ เช่นโยมสมจิตเป็นต้น เป็นที่เชื่อถือของน้อง อาตมาขออวยพรโยมผันให้มีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป ในพิธีวันนี้เรียกได้ว่าเป็นมงคลชีวิต ชีวิตของท่านผู้มีกตัญญูกตเวที รู้น้ำใจของพ่อ รู้น้ำใจของแม่ เรียกว่ากตเวที ท่านจะสมปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพและคณะสงฆ์ในวันนี้ ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลของท่านทั้งหลาย ที่บำเพ็ญมาในวันนี้ และครั้งอดีต จงมาประมวลรวมลงที่คุณโยมผันในวันนี้ด้วย ขอทุกๆท่านที่มาบำเพ็ญกุศล ได้ตั้งกัลยาณจิต อุทิศส่วนกุศล เทวตาพลีวันเกิด เทวดาของปู่ย่าตายาย บิดามารดา ขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนสืบไป และพรนั้นจะได้กลับมาสู่ลูกหลาน และขอทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้จงสวัสดีมีชัย เจริญด้วยจตุรพรชัยสี่ประการ มีอายุขอให้ยืนนาน วันโนผิวพรรณผ่องใส สุขังสุขภาพกายอนามัยดีทุกท่าน โรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ก็ขอให้หาย สิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ณบัดนี้ และจะคิดต่อไปในโอกาสหน้า จงบันดาลให้เกิดความสำเร็จ สมเจตจำนง มุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนามเทอญ สาธุ ขอเจริญพร สัมโมทนียกถา ในพิธีทำบุญครบรอบวันเกิด คุณแม่ผันแซ่ตั้ง อายุ เก้าสิบ ปี ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ